ในทริปนี้ก็พาเด็กนักเรียน น้องๆมา แข่งปิงปองนะครับที่โรงเรียนหนองปรือนะฮะ นี่บรรยากาศตอนกี่โมงวะ8:22 8:22ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ใช้แข่งขันนะเพราะว่ามีการกั้น บังแสงไว้ สนาม เป็นไง
เราไม่เด้งเลย
เราเหรอ
ใช่ FBT เรามีอยู่ข้างในห้องตัวหนึ่งผมไม่เอาออกมาเลยตัวเนี้ย
อ๋อ
โคตรไม่เด้งอ่ะ
เฮ้ย
แกรู้ไหมล่ะ
ครั้งที่หนึ่งและก็ขอให้การจัดการแข่งขันในครั้งนี้ สำเร็จลุล่วงบรรลุตามวัตถุประสงค์ทุกประการขอเปิดการแข่งขันครับ
อันนี้เป็นการตีอบอุ่นร่างกายนะครับ อีกคนหนึ่งโฟอีกคนหนึ่งแบ็คนะครับ ตีโต้ อันนี้ฝึกความแม่นยำของการตีนะครับ จากนั้นน้ำหนักของการตีย่อตีนะครับ ดูแขนของพี่เขาอยู่แบบไหนนะครับ เบี่ยงลำตัวดูลักษณะท่าทางของการตี นักกีฬาดูว่าตีเหมือนเราไหม
เออแค่นั้นแหละ เล่นนะเอาให้ได้นะลูกเนี่ย เฮ้ยยิ้มหน่อยดิ
1,000ดิ 1,000ดิ
นักกีฬาการแข่งขันรอบชิงรอบรอง รอบ8คนนะคะสุดท้ายสาย C นำทัพพบกับสาย D นาวิน
เ
สนามชกที่สองได้เลยนะคะ คู่ที่ 41 นาวินพบกับผู้ชนะคู่ที่ 42
เกือบตาย
ติดต่อเลยครับอันดับ2เด็กหญิงนฤพัฒน์เงินกองครับโรงเรียนบ้านหนองผือ เทลายิ้มด้วยดีใจได้ที่สี่โอเคมองกล้องครับ รางวัลที่หนึ่งชนะเลิศครับ เอาตบมือครับเสียงดังๆให้กับที่หนึ่งของเราเก่งมากเลย ส่วนลำดับที่หนึ่งครับเด็กชายปองคุณดานจิตตรงครับโรงเรียนรอทนะครับอรัญประเทศของเราได้อันดับหนึ่งไปครับเก่งมาก ในโอกาสนี้ครับกราบนิมนต์หลวงพี่สงครามนะครับหรือหลวงพี่หลอดของเรานะครับได้ มอบเงินรางวัลนะครับพร้อมกับ ครับต่อไปที่สามเด็กชายจิรพัฒน์สุรัตนวดีครับโรงเรียนบ้านหนองปลือ
ป้ายด้วยนะ คุณไม่ป้ายยึดคืนนะ
ลำดับที่สองครับเด็กชายวัชรพลสุเนศโสพลครับโรงเรียนวัฒนานคร และที่หนึ่งของเราครับเด็กชายปองคุณดานจิตตรงโรงเรียนอรัญญประเทศครับ เงินรางวัลพร้อมกับถ้วยรางวัลครับ สงสัยจะได้โต๊ะได้ไม้ใหม่แน่นอน
แม้ว่าผลของการแข่งขันจะจบลงยังไงก็แล้วแต่ จะมีทั้งผู้ชนะมีทั้งผู้แพ้ แต่ไม่ใช่เรื่องสำคัญแต่เรื่องสำคัญที่สุดของการเล่นกีฬานั่นก็คือเล่นเพื่อ สุขภาพดังคำกล่าวที่ว่ากีฬาคือยาวิเศษดังนั้นอยากให้ทุกคนได้นำ เหตุการณ์วันนี้การแข่งขันในวันนี้ไปปรับเพื่อเป็นการออกกำลังกาย ถ้ายังมีหลายคนที่มุ่งมั่นที่จะ เอาดีให้ได้ในกีฬาประเภทเทเบิลเทนนิสขอให้พวกเรากลับไปตั้งใจฝึกซ้อมพัฒนาฝีมือของตัวเองความอนุเคราะห์เมตตาคณะครูนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองปลือและก็คณะนักกีฬาจากโรงเรียน และหลากหลายโรงเรียนนะครับที่มาและก็ กราบขอบพระคุณ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอรัญประเทศท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัฒนานคร โรงเรียน บ้านหนองเรือ โรงเรียนประชาเกษตรพัฒนานะครับที่ท่านให้ความอนุเคราะห์ให้ผู้ฝึกซ้อมและนักกีฬามาร่วมการแข่งขันในครั้งนี้และที่สำคัญครับต้องกราบขอบคุณ คณะผู้ฝึกซ้อมทุกท่านครับที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจมาร่วมในการจัดการแข่งขันมาร่วมในการสร้างสรรค์เกมสร้างสรรค์กีฬาประเภทเทเบิลเทนนิสและก็หวังว่ากีฬาประเภทนี้จะยังคงอยู่และจะมีการพัฒนาต่อยอดกันไปเรื่อยๆปีนี้หนองปลือจัดคราวหน้าอาจจะเป็นอรัญประเทศหรือวัฒนานครหรือแม้กระทั่งหนองเรือก็ได้ดังนั้นทางโรงเรียนบ้านหนองปลือเรายินดีที่จะไปเยือนท่านถ้าท่านเชิญมานะครับดังนั้นก็ต้องขอบคุณทุกท่านวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับขอให้นักกีฬาทุกท่านคณะผู้ฝึกซ้อมทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพปลอดภัยขอปิดการกีฬาเทเบิลเทนนิสหนองปลือครับครั้งที่หนึ่งและบัดนี้ครับ